ค่ะวันนี้อาหารบ้านๆครัว Janpen ก็พาทำของแซ่บกับเพื่อนๆวันนี้เรามีถั่วค่ะแล้วก็เราจะตำถั่วกินกับปิ้งเขียดน้อยของเราค่ะก็เลยเป็นตำถั่วเนาะค่ะก็จะเคลียร์ถั่วด้วยเพราะว่าถั่วนี้เก็บไว้หลายวันเขายิ่งจะแบบว่าแก่ไปก็เลยเอามาตำค่ะเพื่อนๆค่ะก็ง่ายๆค่ะทำบ้านๆเลยค่ะก็มีอะไรก็ใส่ค่ะถั่วนี้จ้ะก็เตรียมเครื่องก็มีพริกมีกระเทียมตำเครื่องทุกอย่างแล้วก็หั่นถั่วเนาะแล้วก็เอามาตำพอแบบว่าให้แตกพอค่ะแล้วก็เติมเครื่องก็มีส้มเครื่องเหมือนเครื่องส้มตำค่ะก็จะมี
ปลาร้า
น้ำปลาน้ำปลาร้าน้ำกระเทียมดองค่ะแล้วก็น้ำตาลค่ะ ผงซุปหน่อยหนึ่งค่ะแล้วก็ ใส่ มะเขือเทศค่ะมะกอกค่ะค่ะก็ใช้น้ำปลาร้าผสมกันก็เลยรสชาติก็เลยยังไม่ลงตัวเท่าไรค่ะวันนี้ก็แก้กันหลายอย่างอยู่ค่ะแต่ว่าก็
ปู
ทานได้ค่ะก็มีปูดองค่ะใส่ปูดองไปค่ะ
ปูดอง
ก็ใส่ น้ำมะขามเปียก ก็จะเป็นอันนี้ต้มไว้แล้วสำหรับใส่ก็จะใส่แบบไม่ตัดไม่เอาให้แบบเปรี้ยวจากมะนาวเท่าไรค่ะก็เติมลงไปค่ะเพื่อนๆ
เทียมดอง
โขลกทุกอย่างรวมกันค่ะเมื่อได้ที่แล้วก็ ตำทุกอย่างค่ะ ตำทุกอย่างรวมกันก็ง่ายๆค่ะ ก็เป็นเมนูที่เคลียร์ตู้เย็นค่ะเพื่อนๆเมนูตำถั่วตำแตงตำแล้วก็ตำก็ถือว่าเรา
ตำ
ได้เคลียร์ตู้เย็นเนาะค่ะ และที่สำคัญก็ได้ทานกับเขียดน้อยของเรามีเขียดน้อยด้วยก็เลยจะกินตำถั่วกับ ปิ้งเขียดน้อยจ้ะ
โอ้ลืม
ก็ เข้ากันอันนี้ยังไม่เปรี้ยวเท่าไรค่ะเลยน้ำก็เลยใส่น้ำมะขามเปียกลงไปหน่อยแล้วก็มีมะนาวค่ะน้ำมะนาวที่ทำน้ำไว้แล้วค่ะก็ เลย ปรุงเยอะหน่อยค่ะวันนี้ ด้วยความที่รีบวันนี้ไม่ได้จัดจานอะไรค่ะเพราะว่ารีบรีบค่ะวันนี้มาภารกิจเร่งด่วนค่ะหลายงานหลายอย่างก็เลยไม่ได้มีเวลาจัดจานก็จะง่ายๆบ้านๆเลยทำแบบบ้านๆเลยค่ะก็ตำทุกอย่างแล้วก็ชิมรสเนาะชิมรสตามชอบเลยค่ะ อะไร แก้ปัญหาไปเรื่อยค่ะอันนี้ออกเค็มนิดหนึ่งก็เลยตัด น้ำมะขามเปียกลงไป ก็หน้าตาก็ออกมาดูดีค่ะชิมรสชาติแล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็ตักทานได้เลยจ้ะตำถั่วของเราค่ะแซ่บสุดในสามโลกนี้แล้วล่ะจ้ะบ่มีผู้ใดเฮ็ดแล้วอาหารอีสานเพราะว่าเขาไม่ชอบทำอาหารที่มีปลาร้าเนาะแต่ว่าเราคนอีสานจะอยู่ไสก็ต้องมีพี่น้องจ้ะยังไงก็ต้องตำจ้ะตำบ่ว่าสิตำถั่วตำบักแตงกินได้ซุมื้อจ้ะพี่น้องตำถั่วโอเคค่ะก็หน้าตาประมาณนี้แซ่บค่ะแซ่บสุดในสามโลกจ้าแซ่บๆด้วยกันจ้า